สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ 23 กันยายน 2568 นะครับเพื่อนเราเพื่อนเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับ ได้กันแล้วกำลังได้ในห่างกำลังไห่กันครับ สูง135นะครับ13,000กับ14,000นะครับ13,000 14,000นะครับมื้อนี้ในห่างซื้อนะครับ ครับ สาวน้อยสูง135 140นะครับ13,000 14,000นะครับ
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้
จาโรเล่เป็น20,000นะครับ ชาโรเล่สีไม้ทอง ไข่ใหญ่ นะครับไข่ใหญ่อยู่นะครับไข่รอป่ะนะครับ
เอาฝากเบอร์โทรมาเนี่ย
ครับ 084 475 0959นะครับ รอนะครับส่งดีอยู่นะครับ นะครับอ่ะ โครงสร้างได้อยู่นะสี่เหลี่ยมนะครับชีดใหญ่อยู่นะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ เป็นชาโลเล่สีไหมทองนะครับ ขอแข้งขอขากันยางยืนตรงดีอยู่นะครับ ว่าใครนะใครดี ใครรอเนี่ยนะครับ ใครรอ งัวใหญ่ได้กันแล้วนะครับ ในห่างได้แล้วนะครับ150 160บวกนะครับ26นะครับ จบกันแล้วนะครับ คนสีเรียบร้อยนะครับ26พี่น้องนี่ ราคาลงนะครับวันนี้นะครับร้อยนี่แต่เกา35,000บวกนะครับ เหลือ26นะครับ25นะครับ อันนี้ในห่าง แม่แยกลูกนมไข่ๆนะครับ เพิ่งจะแยกลูกไปนะครับ สูง155บวกนะครับ155บวก 25,000สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 061 157 2706น่าสนใจโทรสอบถามนะครับ โอ้นี่งัวงามนะครับงัวดำเดี๋ยว เวียดกำลังต่ออยู่นะครับ ตัวผู้สูง145บวกนะครับอ้วนๆนะครับ35,000เวียดนามให้นะครับ มาเบิ่งถ่ายนะครับ <coughs> แม่แยกลูกนะครับนะครับ หัวโล้นๆนะครับ ได้กัน
เท่าไหร่
เวียดนามให้20,000สูง145โอ้มื้อนี้เละนะครับ ทายยากแล้วก็ย่างยากพร้อมนะครับระวัง นะครับระวังโทรศัพท์ตกพร้อมนะครับงัวมันเบียดจัก ครับหางฟาดใส่น้ำนะครับมีแต่น้ำกับขี้ตมมีแต่โคลนนะครับ ได้แล้วนะครับ <laughs> เศร้า นะครับ ตัวที่8นะครับ ตัวผู้สูง135นะครับ12หันได้ขายนะครับ บักขาว บักมุมนะครับ 12,000สันได้ขาย โอ้ยนะครับแดงๆงามๆนะครับ ไปเที่ยวเวียดนามครับจบกันที่25นะครับ 25,000 นะครับ แดงๆนะครับ เมื่อนี้ราคาอ่อนนะครับวันนี้นะครับ ใหญ่ๆก็ได้ขาย 26,000โอ้นะครับเละยามบ่ได้นะครับจมครับเครื่องแข็ง เจอชาโลเล่อ้วนๆรอๆแต่ว่าไข่อย่างน้อยหน่อย เนี่ย อ้วนหลายจนไข่หดนะครับ ไข่หดโอ้ยนะครับรอเลยหมอนี่นะครับ สาวน้อย12 12นะครับตัวนั้นหมื่นเท่าไหร่
17,500
17,500นะครับโอ้ยท่านนั้นมันหายนะ มันหายไปทางนั้น โอ้ เอา 17,500ท่านครับ แดงดีนะครับ เครื่องดำน้ำหนังหนาดีนะครับ นะครับ สาวหน่อยงามๆครับ สนใจต่อเบิ้งนะครับเนี่ยนะครับ บือเรื่องนี้นะครับชีดใหญ่หนังหนานะครับ สูง120บวกนะครับ125นะครับ โอ้ย สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
152
152
7965
7965 อยู่เครื่องในเป็นหนังงัวนะครับ ตัวดีทั้งสองตัวตัวนี้หนังหนานี่กล้ามเนื้อส้นท้ายสวยนะครับ กล้ามเนื้อสวยๆเป็นเครื่องดำนะครับ ทรงดีนะ อันนั้น17อันนั้น12นะครับ
แม่ลูกคือกัน
อันนี้แม่ลูกเจ้าบาทครับป๋า
24
สาวสี่นะเปิดมานะแม่ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ
ลูกงาม
ครับ เดี๋ยวเบิ่งนะ ครับนมสีนมสวยนะสาวสี่ครับ ครับ แม่ลูก เริ่มระแวงเลยนะ ลูกสวยนะครับเนี่ยสาวสี่นะครับ พอพันใหญ่เนี่ยนะครับ160บวก ว่ากล้าเข้าไปขี้ตมหลายมุมนั่นนะครับ หัวโล้นคุดเขานะครับใครใหญ่ใครรอครับนะครับ ใครใหญ่ใครรอ แดงดีแดงเข้มนะครับตาดำๆนะครับ เพิ่นเสียวไปเก็บวัน เพิ่นเสียวไปเก็บวัน โอ้ไปแล้วนะครับโคม ใหญ่ๆนั่นนะ42นะครับไป42ไปแล้วนะครับคุณนะครับ อ้วนๆอันนี้นะครับอันนี้ก็42คือกัน แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ160บวกนะ155บวก160นะครับ สูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่นะครับนมซีนะครับนะครับ หูมีรอยบากหน่อยนึงนะครับ
ไปน้ำเขาออดหลอด
นุ่มหน่อยรอเด้นะครับอนาคตพอพันธุ์อยู่นะครับถ้ายืน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
062
062
03
03 062 063
33169
33169นะครับสนใจต้องมาสอบถามตรงนี้ ใหญ่ๆหนาๆนะครับ เวียดนามให้รอด3 155บวกครับ150บวกนะครับ อ้วนๆหนาๆนะครับ ร้อยนี่เวียดนามซื้อ26นะครับ วันนี้งัวอ้วนก็ได้ขายอยู่นะครับแต่ว่ากับบ่ปานใดนะครับ ราคาอ่อนนะครับมื้อนี้นะครับ ราคาอ่อนๆนะครับ ท้ายตลาดก็เละคือกันนะครับย่างยากย่างบ่ได้นะครับ ขอกสุพรรณบ่แน่นนะครับมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวไปใส่กันพอดีเป็นสองพวก พ่อไม่บอกเอาซะสองออก
สาวสองสันว่าอย่าง แม่ลูกเด้สาวสอง
สี่มือ
ลูกผู้ มีคนมาให้20,000เลย อ้วนๆใหญ่ๆนี่คมจักบาทครับนี่
เดี๋ยวได้เศร้าเก่าครับ
29,000ครับนมไก่ครับ แม่เล่ลูกมั่นนะครับ
ในห้างใหญ่
ในห้างเพชรบุรี ทีมใหญ่สุดเพชรบุรีในห้างทีมใหญ่นะครับ
งานอดิเรกเขาก็ รวย
<laughs> มาเดินซื้อวัวนะครับในห้างทีมงานเพชรบุรีนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092
092 6
13
13
88
88
84ครับ
84พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามนะ เอาโอ้ ครับขี้ตมหลายพี่น้องนะครับเอามื้อนี้นะครับ มีชาโลเล่ได้เบิ่งอยู่นะครับ ครับชาโลเล่ได้เบิ่งอยู่นะครับ ท้ายตลาดก็แน่นนะครับ มื้อนี้บ่ค่อยเป็นท่าปานใดมื้อนี้ ครับลำบากเหลือเกินนะครับมื้อนี้ครับเทิงหลบงัวเทิงหลบ เทิงน้ำย่างบ่ได้นะครับมื้อนี้นะครับ